กลับมารับสายกันต่อค่ะ ช่วงถอดเสื้อกาวน์ของเรานะคะ รับปรึกษาปัญหาสุขภาพค่ะ สอบถามได้ทุกโรคทุกเรื่องนะคะ เกมอยู่กับอาจารย์หมอทั้งสองท่านค่ะ อาจารย์เฉลิมพงษ์และอาจารย์ศิวดลนั่นเองนะคะ ไปรับสายคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อเลยนะคะ คุณชนัดดานะคะ จากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ จะสอบถามอาจารย์พอดีเจ็บเท้าอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเราใส่รองเท้าที่มันไม่พอดีเท้าอะค่ะนี่พอใส่ลงไปแล้วก็ต้องงอ งอนิ้ว จิกนิ้วเข้าไปว่าไม่ให้ใส่แล้วมันเจ็บอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอถอดออกมาแล้วปรากฏว่า มันเจ็บที่อุ้งเท้า แล้วมันก็เวลาเดินพื้นราบๆอะค่ะกับเท้าสองข้างเนี่ย จะสังเกตว่าเวลาเหยียบแล้วมันเหมือนเท้ามันบวมกว่า ข้างหนึ่งแต่ว่าดูแล้วมันก็ไม่บวมนะคะแต่มันเจ็บที่กระดูกเท้าอะค่ะโอ้
ค่ะ คุณชนัดดาคะ เดี๋ยวอีกสักนิดนึงนะคะ
ไม่ได้ยินเลย
พอดีว่า สายมันขาดขาดหายหายไปนะคะ เรารบกวนขอ
อ๋อ
อีกทีนึงได้ไหมคะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
คือว่าเจ็บที่เท้าอะค่ะก็คือว่าเหมือนกับเราใส่รองเท้าที่มันไม่พอดีเท้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเราก็เลยต้องเหมือนกับเราต้องงอนิ้วโป้งนิ้วเท้าไว้อะหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอน
ครับ
อืม
นี้พอถอดรองเท้ามาเนี่ยมันก็จะเจ็บที่อุ้งเท้าอะค่ะตรงกระดูก
ค่ะ
นิ้วโป้งอะค่ะ แต่ตรงอุ้งเท้านะคะ
ค่ะ
เวลาเหยียบเวลาสมมติว่าตอนนี้คือเจ็บมา2 อาทิตย์แล้วคือเวลาเหยียบสังเกตว่าไปเหยียบเอาเท้าเหยียบพื้นสองข้างเนี่ยข้างที่เจ็บเนี่ยมันจะเหมือนกับมันมีกระดูกมันโผล่ขึ้นมาเหมือนเท้ามันบวมกว่าข้างนึงแล้วเดินแล้วก็จะเจ็บ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตำแหน่งที่เจ็บนี่คือกระดูกโคนนิ้วเท้าใช่ไหมครับไม่ใช่กระดูกส้นเท้านะครับอันดับแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตรงโคนนิ้วเท้าค่ะ
โอเค แล้วเจ็บหลายนิ้วไหมครับ
ไม่ค่ะเจ็บตรงที่เป็นนิ้วโป้งค่ะ
นิ้วหัวแม่เท้าเป็นบริเวณที่สัมผัสพื้นหรือบริเวณด้านข้างๆครับ
ใช่ เวลาสัมผัสพื้นค่ะคือตรงเท้าตรงกระดูกเท้าหัวแม่โป้งนี้เลยอะค่ะ
ครับผม ตรงหัวนิ้วหัวแม่เท้าตรงโคนนิ้วเนี่ยมันจะมีปุ่มนูนๆยื่นออกมาด้านข้างด้วยตรงนั้นเจ็บไหมครับ
ใช่ คือมันจะไม่เจ็บตรงกระดูกสักทีเดียวอะค่ะมันจะเจ็บอยู่ที่ข้างๆใช่ค่ะ
ครับ ครับ แล้วรบกวนถามนิดนึงว่าที่บอกว่าใส่รองเท้า มันไม่เข้ากับนิ้วเท้านี่คือรองเท้าคู่นี้เพิ่งซื้อมาใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็การรักษาคงมี2ระยะนะครับ
อืม
ค่ะ
ระยะแรกตอนนี้มันคงเกิดการอักเสบอยู่
ครับ
อืม
นะครับรองเท้านี่สั้นไปหรือเปล่าครับ มีอยู่2 อย่างก็คือสั้นไปกับ
ใช่มันเหมือนกับข้างซ้ายมันจะแบบมันจะ
ปลาย
เล็กกว่า
เป็นรองเท้าอะไรนะคะโทษที
รองเท้าหุ้มส้นนะคะแต่มันเป็นพื้นแฟลต
หุ้มส้นแล้วบริเวณปลายเท้าก็หุ้มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เวลาใส่มันรู้สึกรัดหรือบีบมากเกินไปไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คงเป็นสาเหตุชัดเจนเลยสาเหตุนี้คนไข้คงทราบดีอยู่แล้วว่ามันสั้นมันไม่พอดีเท้านะครับเพราะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องปรับในระยะยาวก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนรองเท้านิดนึง
อืม
นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าระยะสั้นเนี้ยตอนนี้มันคงเกิดการอักเสบอยู่ฮะพอดีนิ้วหัวแม่เท้าเนี่ยพอมันผิดรูปอยู่ในรองเท้าแล้วพอเวลาใส่เนี่ย มันเกิด ไม่ได้เกิดการเหยียดเวลาเดินนะครับนิ้วมันงออยู่มันก็จะเกิดการอักเสบของข้อต่อได้
ค่ะ
ครับ
ตรงจุดนี้เป็นข้อต่อพอดีเลยนะครับ
อืม อืม
ระยะสั้นก็คง อย่าใส่รองเท้าคู่นี้เลยนะครับแล้วก็แช่น้ำอุ่นดูก่อนเช้าสัก10 นาทีเย็นสัก 10 นาทีโอเคครับ
อ๋อ ยกให้คนอื่นไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ดีครับแช่น้ำอุ่นนะครับแช่น้ำอุ่นจะลดการอักเสบได้สักเล็กน้อย นะครับเช้ากลางวันแล้วก็เย็น
อืม
ถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะทานยาลดการอักเสบระยะสั้นๆถ้าเป็นมา2อาทิตย์ก็ทานสักอาทิตย์หนึ่งก่อน
อ๋อค่ะ
อืม
นะครับทานสักอาทิตย์หนึ่ง1สัปดาห์ถ้าไม่ดีขึ้นก็ลองมาพบคุณหมอดูนะครับหรือจะมาพบเลยก็ได้ก็จะได้ ยาลดการอักเสบที่เหมาะกับคนไข้ไป นะครับ
อ๋อ
สักประมาณเต็มที่ก็ประมาณ2อาทิตย์ถึง1เดือนก็น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
ใส่รองเท้าที่ไม่รัดมากเกินไปเดี๋ยวก็หายครับไม่
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะไปให้แบบร้านอะไรแผนโบราณนวดนวดแต่ว่าไม่กล้าให้ไปนวดเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะเป็นมากกว่าเดิม
ได้ยากอะไร ครับผม ถ้าผมแนะนำนะครับมาพบคุณหมอถ้าตอนนี้ยังเจ็บอยู่เวลาเดินลงน้ำหนักโดยที่ไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วยังเจ็บไหมครับเวลาไม่ใส่รองเท้าเจ็บไหมถ้าเจ็บอย่างเงี้ย
ค่ะ เจ็บค่ะ เจ็บ
ผมแนะนำให้ไปพบคุณแพทย์สักครั้ง2ครั้งนะครับ น่าจะได้ยามาทานพรุ่งนี้รักษาระยะสั้นๆก็หายแล้วครับอาทิตย์2อาทิตย์ก็หายแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะ
นะครับ บางทีนวด ช่วงคือผมแค่กังวลว่าถ้าช่วงที่อักเสบเนี่ยหลายๆคนชอบไปนวด พอนวดเนี่ยมันจะกระตุ้นให้การอักเสบมันมากขึ้น
ครับ อืม
อ๋อ
นะครับเพราะเวลาที่มันมีการอักเสบในร่างกายเนี่ยโดยหลักการเลยเนี่ยต้องพักเยอะๆ
ค่ะ
ครับ
พักเยอะๆเดินน้อยๆแช่น้ำอุ่นบ่อยๆทานยาระยะสั้นๆสักพักก็หายครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะลองดูนะคะคุณชนัดด
ครับ
ค่ะได้
า
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะไปที่สายคุณมนนะคะจากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณมนค่ะ คุณมนต์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ คือเจ็บที่ฝ่าเท้าอะค่ะ
ค่ะ
เลยจากส้นเท้าเข้ามาทางกลางฝ่าเท้าหน่อยนะคะ
ครับ
เออไม่ทราบว่าเป็นรองช้ำหรือเปล่าคะอันนี้
อืม
โดยทั่วๆไปโรครองช้ำนี่เราจะเรียกตรงส้นเท้า
อ๋อใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าตรงส้นเท้าเราจะมีไขมันชนิดพิเศษที่เรามีมาตั้งแต่เด็กๆหนุ่มๆสาวๆจนใช้งานเนี่ยมันเกิดการอักเสบขึ้นอันนี้คือโรครองช้ำนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีตรงบริเวณตั้งแต่ปลายเท้าที่เป็น
ค่ะ
จนถึงส้นเท้าเนี่ยครับมันจะมีการอักเสบมีเอ็นอยู่มีเอ็นยึดฝ่าเท้าอยู่นะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นการอักเสบของเอ็นยึดฝ่าเท้ามากกว่าถ้าเป็นตรงตำแหน่งกลางเท้านะครับ
ไม่
ลอง
ถึงกลางดีอะค่ะ
ครับผมไม่ว่าจะค่อนไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับตรงตำแหน่งเอ็นที่ยึดนี้นะครับตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงส้นเท้าเลยครับ
ข้อ อ๋อค่ะ มี ค่ะบวมด้วยค่ะ
ใช่ ลองเช็คนิดนึงลองลุกขึ้นยืนนะครับ คุณมนนี่มีอุ้งเท้าไหม
คือ
เวลาเราลุกขึ้นยืนเนี่ย ปกติลุกขึ้นยืนเนี่ยเวลาเดินเนี่ยเราจะมีส่วนที่เราไม่ได้สัมผัสพื้นตรงนี้เราเรียกเป็นอุ้งเท้าของเรามีไหมครับ
ค่ะเยอะเลยค่ะ
ถ้ามีเยอะก็อันนึงที่เราจะเกิดร่วมได้บ่อยคือเป็นโรคเท้าแบน เท้าแบนคือยืนปุ๊บ ลงน้ำหนักเท้าอุ้งเท้าจะหายไปนะครับพวกนี้ก็จะทำให้เกิดอาการปวดได้ นะครับแต่ถ้ายืนแล้วมีอุ้งเท้าแสดงว่าคนไข้ไม่มีโรคเท้าแบนร่วมด้วยนะครับก็อาจจะเป็นการอักเสบของเอ็นฝ่าเท้านะครับ
แล้วคุณหมอถ้า ใช้แผ่นรองในรองเท้าจะช่วยไหมคะแบบนี้
เป็นมานานยังครับ
อืม
เป็นหลายเดือนแล้วค่ะ3-4 เดือนแล้วค่ะ
3-4 เดือน แผ่นรองตรงบริเวณส้นเท้าหรือตรงอุ้งเท้าครับ
จะเรียนถามคุณหมอแล้วค่ะ <coughs> ว่าควรจะใช้ตรงกลาง ตรงอุ้งเท้าใช่ไหมคะตรงกลางฝ่าเท้าหรือว่าส้นเท้าดีอะค่ะ
ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เจ็บครับ ถ้าตำแหน่งที่เจ็บเป็นตรงส้นเท้าก็จะใช้ตัวที่รองตรงส้นเท้าเป็นหลัก
มันอยู่ระหว่าง
แต่ถ้าอยู่ระหว่างตรงกลางส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ใช้ตรงบริเวณด้านในอุ้งเท้าเป็นหลักนะครับ
<coughs> ระหว่างกลางค่ะ ด้าน
ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่กดและเจ็บเลยฮะหรือว่าเวลาเดินแล้วคุณมนรู้สึกเจ็บตรงไหน ก็ให้ใส่ไปตรงนั้นเพราะว่า
อ๋ออ๋อค่ะ
โดยหลักการก็คือใส่ของนุ่มๆเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ บริเวณตรงนั้นไม่ได้รับการกระแทกเยอะนะครับ
อ๋อแล้วถ้าใส่แล้วมันจะทำให้เราหายไหมคะ
อาการถ้าถูกต้องเป็นโรคนี้จริงอาการจะดีขึ้นครับจะดีขึ้น
อืม
ต้องใส่
ครับ
ต้องใส่ตลอดคืออยู่บ้านก็ต้องใส่ด้วยป่ะคะ
ก็โดยทั่วไปถ้าเดินเท้าเปล่าในบ้าน
ค่ะ
แล้ว มีอาการเจ็บด้วย
ค่ะ
ผมก็แนะนำให้ใช้นะครับ ให้ใช้ในบ้านด้วย
แล้วอ๋อทั้งนอกบ้านในบ้านเลย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววิธีรักษามันไม่ทราบว่าจะใช้ยาทาอะไรเงี้ยจะหายไหมคะยาแก้อักเสบพวกไดฟิลีนอะไรเงี้ยค่ะ
ทานได้ครับแต่ให้ทานระยะสั้นๆพอนะครับ
อ๋อค่ะ
เวลามันอักเสบเนี่ยทานสัก1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวหรือข้อห้ามนะครับก็ทานได้ระยะสั้น
โอ้นี่ทามาตั้งหลายเดือนแล้วค่ะ
ๆ <laughs> ถ้าหลายเดือน
อืม
ไม่หายแนะนำให้ไปพบแพทย์นะครับ
อืมค่ะ
คุณหมอจะได้ตรวจเช็คกดจุดที่เจ็บให้ชัดเจนดูว่าลักษณะโครงสร้างของเท้าอย่างที่ผมบอก มีการเท้าแบนร่วมด้วยไหมมีกระดูกที่มันมีการงอกเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเป็นนานเกิน3เดือนเนี่ยอาจจะต้องตรวจเช็คให้ละเอียดนิดนึงนะครับ แต่ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้น ก็แช่น้ำอุ่นเหมือนเดิมนะครับทานยาระยะสั้นๆได้ใส่รองเท้าพื้นนุ่มๆอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้และในปัจจุบันแนะนำให้ทำเยอะๆเลยก็คือการยืดเอ็นร้อยหวายร่วมด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับบางครั้งเนี่ยเอ็นร้อยหวายจะตึงและเอ็นร้อยหวายเนี่ยเป็นจุดที่ เป็นกล้ามเนื้อที่ไปเกาะตรงบริเวณส้นเท้าและยึดไปถึงฝ่าเท้า
ครับ
อืม
นะครับถ้าเรายืดเอ็นร้อยหวาย จะช่วยให้อาการปวดตรงนี้ดีขึ้นได้บางครั้งมันเกิดการตึงตัวครับเกิดการตึงตัว
ค่ะ ยืดยังไงคะอาจารย์คะ กระดก
สมัยก่อนเนี่ยเราก็สอนยืดโดยที่การยืนชิดผนัง
ค่ะ
นะครับเท้าหนึ่งอยู่หน้าเท้าหนึ่งอยู่หลัง นะครับเท้าที่มีปัญหาก็คืออยู่ด้านหลังแล้วก็ค่อยๆงอเข่าลง
อืม
นะครับพองอเข่าลงปุ๊บเท้าเราก็จะอยู่ในลักษณะที่เป็นการยืดของเอ็น
อืม
ครับ
ร้อยหวายไปในตัวยืดค้างไว้
อืม
แต่ในปัจจุบันจะมีคนไข้เริ่มรู้จักมากขึ้นเขาเรียกไม้กระดาน
อืม
ไม้กระดานนี่จะเป็นไม้เอียงๆไม้
ที่เป็นชันๆครับ
อืม
เอียงๆนะครับ มี slope มีการเอียงเกิดขึ้น
อืม
ถ้าเราขึ้นไปยืนบนไม้ นะครับเท้าเราก็จะอยู่ในลักษณะที่กระดกขึ้นและ
ค่ะ
ครับ
อืม
พยายามยืนให้ตัวตรง
ครับ
ค่ะ
นะครับเอ็นร้อยหวายก็จะถูกยืด
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นการยืดเอ็นร้อยหวายเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับในช่วงแรกก็ปรับระดับให้น้อยๆนะครับระดับที่ไม่ต้องชันมาก
อืม
ยืดสักพักหนึ่งตอนแรกจะปวดนิดนึงนะครับเพราะว่าเส้นเอ็นร้อยหวายตึง
อืมอืม
ตึงครับ
ค่ะ
พอปรับสภาพไปสักอาทิตย์2อาทิตย์คนไข้เริ่มยืดมากขึ้นเราก็ปรับความชันให้มากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ไม้ นะครับถ้าเป็นผมที่ตรวจที่แผนกผู้ป่วยผมก็จะเรียกไม้มหัศจรรย์เพราะว่า
ค่ะ
อ๋อ
อืม
มันใช้ได้ดีจริงๆครับใช้ได้ดีนะครับ
ค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีป่งมีปุ่มก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องนวดเรา
นะคะเดี๋ยวจะยิ่งอักเสบไปใหญ่
ใช่เราแค่ยืนและยืดออกหาซื้อได้ตามทั่วๆไปครับ
อืม ค่ะ
นะครับ
ตามร้านขายยามีนะมีป่ะ
ร้านขายยาผมไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ
คือผมไม่เคยต้องเรียนตรงๆว่าไม้อันนี้ผมไม่เคยเช็คข้างนอกเลยว่าที่ไหนมีขายบ้างเพราะว่าที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยจะสั่งจาก จากผู้ผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อให้คนไข้ราคาก็ไม่แพงมากราคาก็ประมาณ400บาทแค่นั้นเอง
อ๋อถูกมากครับ
นะครับ แต่ร้านขายยาไม่น่าจะมีนะครับส่วนร้านขายอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยต้องลองเช็คดูอันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลนะครับ
อ๋อ
อืม
คุณหมอคะแล้ว
ครับ
รองเท้าสุขภาพอันนี้ช่วยไหมคะ
รองเท้าสุขภาพนี่คือลักษณะแบบไหนแล้วก็มียี่ห้ออะไรไหมครับ
อย่างดอทมุนอะไรเงี้ยค่ะ
อะไรนะครับ
ดอร์ทมุนด์
ดอทมุนค่ะ
ดอทมุน
รองเท้าสุขภาพ
รองเท้าสุขภาพผมไม่แน่ใจข้อมูลเลยอันนี้
เป็นยี่ห้อ
อ๋อ
ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะไม่ใช่แต่แบบเขาจะมีพื้นจะไม่แข็งนะคะแล้วก็
ครับ
จะมีรองอย่างอันนี้ลองซื้อมาดูนะคะก็ตรงที่เจ็บอ่ะก็จะมีรองหนุนขึ้นมานิ่มๆหน่อยอะค่ะ
ครับ ครับผมแล้วใส่แล้วมันสบายหรือเหมาะกับเท้าไหมครับ
อืม
ค่ะก็สบายอะค่ะ
โอเคแล้วเวลาเดินอาการเจ็บลดลงไหมครับ
ค่ะก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่ามีแบบหนุนๆอยู่บ้างอะค่ะ
ครับ
อืม
ครับคือผมไม่เห็นลักษณะโครงสร้างของรองเท้านะครับแต่โดยทั่วไปเลยเนี่ยอะไรที่ใส่แล้วสบายเจ็บน้อยลงทำได้ครับใส่ได้ใส่ได้
อืม
นะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นะคะหรือยังไงถ้าเกิดว่าคุณมนอาการยังไม่ดีขึ้นมาพบคุณหมอโดยเฉพาะที่คลินิกเท้าใช่ไหมคะของโรงพยาบาลรามาเราก็มีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
มีครับมีเราจะมีเดี๋ยวนี้หมอกระดูกเราก็แบ่งแยกย่อยเยอะแล้วก็มีหมอกระดูกที่
อ๋อ
อืม
ชำนาญ
ครับ
ทางด้านเท้า
เท้าโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ค่ะมีบริการมีตัดรองเท้าให้เหมาะกับแต่ละท่านด้วยใช่ไหม
นะครับ ตัดรองเท้าก็มีให้เหมาะกับแต่ละคน
อืม
ครับ
นะครับ
นะคะคุณมนลองดูค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมที่จะโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะยังมีเวลานะคะ 023547104 ถึง 5 นั่นเองนะคะปัญหาเรื่องของเอ็นที่บริเวณฝ่าเท้าอักเสบเนี่ยหรือว่ารองช้ำนี่เป็นกันเยอะมากนะคะอาจารย์
ครับ เป็นกันเยอะครับโดยส่วนตัวผมก็เป็นนะฮะ
อ้าวเหรอคะอาจารย์ <laughs> คุณหมอกระดูกเป็นซะเองนะคะ
<laughs> เพราะว่า อันที่หนึ่งก็คือเราผมลืมพูดเรื่องน้ำหนักตัว
ครับ
น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้
อ๋อ
เกิดการอักเสบของ เอ็นฝ่าเท้าหรือว่าไขมันใต้ผิวหนังใต้ส้นเท้าได้เยอะขึ้นนะครับแล้วโดยทั่วๆไปน้ำหนักที่เยอะขึ้นก็เป็นความเสี่ยงของโรคหลายๆโรคด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับโรคหลังเสื่อม
อืม
เข่าด้วย
ข้อเข่าเสื่อมนะครับ
อืม
อืม
รวมถึงโรคประจำตัวหลายๆอย่างที่ก็จะมีความเสี่ยง
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมนฟังอยู่
ครับ
แล้วน้ำหนักขึ้นมาด้วยนี่นะคะยังไงลอง
ก็จะแนะนำ
ควบคุมน้ำหนักด้วยลดน้ำหนักลงไปเลยนะคะ
ต้องลดน้ำหนักใช่ใช่ ใช่ครับ
เรามีคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดน้ำหนักอยู่พอดีเลยนะคะอาจารย์คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะบอกว่าอยากจะปรึกษาเรื่องของระบบการเผาผลาญมีภาวะอ้วนลงพุงนะคะมีทั้งพุงแล้วก็หน้าท้องแล้วก็รวมไปถึงสะโพกออกมาเป็นปีกเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยต้นขาก็ใหญ่เวลายืนเดินนานๆหน่อยเนี่ยนะคะก็จะบวมขึ้นมาพยายามที่จะลดปริมาณการรับประทานอาหารแล้วแต่
ครับ
ครับ
กินครบ3มื้อแต่3มื้อที่ว่านี้เนี่ยกินน้อยลงนะคะอาจารย์
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยออกกำลังกายเพิ่มเติมแล้วด้วยนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยลดเลยค่ะนะก็เลยถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ระบบเผาผลาญหรือว่าเมตาบอลิกเนี่ยนะคะ มันเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะถามว่าถ้าหากว่าอยากจะพบแพทย์ที่เกี่ยวข้องเฉพาะทางเรื่องนี้โดยตรง จะเป็นแพทย์ที่อยู่สาขาทางด้านใดคะ
ครับจริงๆแล้ว ภาวะระบบเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมเนี่ยนะครับก็คือว่าการเผาผลาญ
ค่ะ
สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยนะครับเรารับประทานเข้าไป100สมมุตินะ100% เนี่ยนะครับเราอาจจะเผาผลาญเป็นพลังงานประมาณสัก
ค่ะ
70-80% ที่เหลืออีก 20% นี่คือไปสะสมก็ทำให้เกิดความอ้วนเกิดขึ้น
อืม
ถ้าในเด็กเนี่ยเขาทานไป100เขาเอาไปเผาผลาญเกิดพลังงาน 80% อีก
อือฮึ
20 เขาไปเติบโตเขาก็จะไม่อ้วนเขาจะเติบโต
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วระบบเผาผลาญอาหารปกติคนปกติเนี่ยนะครับเราก็ต้องถ้าจะไม่ให้อ้วนก็คือพูดแบบกำปั้นทุบดินก็คือว่าต้องใช้กับต้องเผาผลาญพอๆกันใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้ที่อ้วนมีเกิดอาการอ้วนขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บางครั้งเนี่ยมันเกิดจากเราอายุมากขึ้น นะครับที่พบบ่อยนะฮะคืออายุมากขึ้นแล้วเรายังรับประทานเท่าเดิมแต่เราเผาผลาญน้อยลง
อืม
อายุมากขึ้นทานเท่าเดิมก็อ้วนขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าการเผาผลาญเราจะน้อยลงตามวัยนะฮะแล้วเราก็ไม่เติบโตแล้วเราแค่อ้วนขึ้นนะครับเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม
ต้องถามก่อนว่าคุณท่านผู้ชมที่ถามมาเนี่ยอายุเท่าไหร่
อืม
ถ้าอายุมากขึ้นทานเท่าเดิมอ้วนแน่นอน
อือฮึ
นะครับก็ต้องทีนี้การทานเนี่ยก็ต้องลดปริมาณพร้อมๆกับออกกำลังกายด้วยแต่ทีนี้ถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ ออกกำลังกายแล้วอืมอืมค่ะ
มีโรคอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่า มีโรคอะไรซ่อนเร้นอยู่เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับเป็นไปได้ว่าเป็นโรคของไทรอยด์
ค่ะ
ต่ำ
อืม
นะครับถ้าสูงนี่มักจะผอมไทรอยด์ต่ำไฮโปไทรอยด์หรือว่าเป็นโรคอะไรบางอย่างเบาหวานก็เป็นไปได้นะครับที่จะทำให้เราอ้วนขึ้นได้นะครับคำแนะนำก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจก็มาตรวจกับ คุณหมออายุรกรรม นะครับแผนก ต่อมไร้ท่อนะครับเขาก็จะมาดูเรื่องของฮอร์โมนต่างๆเนี่ยที่ควบคุมดูแลการเผาผลาญอาหารหรือว่าเมตาบอลิซึมที่คุณพูดถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เกี่ยวข้องกับระบบต่อมไร้ท่อของเราเนี่ยนะครับมาตรวจได้ครับ
อืม ค่ะระบบเผาผลาญที่อาจารย์บอกว่ายิ่งมีอายุมากขึ้นระบบเผาผลาญก็จะน้อยลงเนี่ย
น้อยลง
คือถ้าหากว่าเทียบกับการที่ทานปกติกับคนที่ออกกำลังกายเหมือนกันแต่อายุต่างกันเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยออกกำลังกายเหมือนกันกินเท่ากันนะคะ
ครับ
คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะมีการเผาผลาญน้อยกว่าอยู่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
มีการเผาผลาญน้อยกว่าอยู่ดีเพราะว่าในผู้ใหญ่เนี่ยคือเหมือนแต่ก่อนเราจะไปหยิบอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เราก็ วิ่งไป
อื
active แต่ในพอผู้ใหญ่เราจะ
มกระฉับกระเฉง
ไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับเด็กๆนะครับเราก็อาจจะเดินไปช่าๆค่อยๆไป
เออ ค อ้ยๆเยื้องย่างไป
การเคลื่อนไหวร่างกายก็น้อยลง
ค่ะ
การ ผลิตเหงื่อน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับต่างๆก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังงานสะสมมาก
อืม
นะครับเดิมเราเคยใช้ฟืน10แผ่นตอนนี้เราก็ใช้ฟืน3แผ่น
อืม <chuckles>
ทำให้การเผาผลาญเราน้อยลงนะครับในถ้าอายุมากขึ้นก็ต้องทานน้อยลงตามลำดับแล้วก็เลือกปริมาณอาหารให้เหมาะสมกับวัยเช่น
ค่ะ ค่ะ
ไฟเบอร์เส้นใยผักเยอะหน่อยอะไรนะครับหลีกเลี่ยงของมันของ
อืม
ไขมันต่างๆแป้งนะครับ
ค่ะนะคะ
เป็นต้นครับ
ค่ะซึ่งยังไงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านนี้ไม่สบายใจกลัวจะมีโรคอะไรแทรกซ้อนอยู่หรือเปล่านะคะก็มาหาคุณหมอต่อมไรท่อดู
ครับ ต่อมไรท่อดูได้ครับ
นะคะจะได้เช็คให้ดีว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยเกิดจากอะไรอุตส่าห์ควบคุมน้ำหนักอุตส่าห์ออกกำลังกายแล้วแหมก็ยังไม่ค่อยลดเลย
ครับ ครับ เขาก็จะต้องตรวจร่างกายก่อนนะไม่ใช่ว่า
อืม
เจาะเลือดเจาะเลือดเจาะเลือดไม่ใช่เขาจะตรวจร่างกายก่อนว่า
ค่ะ
เรามีอาการอื่นด้วยหรือไม่นะครับเช่นมีบวมหน้าขามีคอโตมีต่างๆนะครับเป็นเรื่องของไทรอยด์หรือว่ามีก้อนต่างๆหรือเปล่าแล้วก็การอ้วนของเราเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหม
อืม ค่ะ อืม
นะครับบางคนอ้วน เป็น100กิโลบางคน60ก็แหมอ้วนละอะไรเงี้ยนะครับจริงๆก็มันก็ต้องดูว่าความรุนแรงของการอ้วนเนี่ย
อืม
มันจะต้องไปถึงขนาดเจาะเลือดเอ็กซเรย์ CT สแกนช่องท้องอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะขอบพระคุณคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะไปต่อกันที่สายสดตรงจากพิษณุโลกนะคะคุณนพดลค่ะสวัสดีค่ะคุณนพดลค่ะ
สวัสดีครับฮัลโหล
จ้า
สวัสดีครับ
ครับ
เชิญค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ คือขอรบกวนถามนะฮะคือแม่เขามีอาการเจ็บตรงส้นเท้าอะครับ
ค่ะ
แล้วไปหาคุณหมอเขาเอ็กซเรย์มาเขาบอกมีกระดูกยื่นตรงด้านหลังส้นเท้าอะฮะเขาบอกเหมือนเป็นแคลเซียมอะไรเงี้ย
ครับ
ครับไม่ทราบว่าจะแก้ได้ไหมครับอาการ
อืม
นะฮะ
ตำแหน่งที่เจ็บถ้ามี ขอโทษนิดนึงนะครับลองถาม
ครับ
คุณแม่เนี่ยเจ็บส้นเท้าหรือว่าเจ็บบริเวณด้านหลังข้อเท้าครับ
เวน่าจะเจ็บตรงด้านหลังอะครับเวลาเหยียบลงอะฮะจะเจ็บเลย
อ่า ถ้าทั่วๆไปที่มีกระดูกยืดเนี่ยมันจะเป็นเจ็บบริเวณ ด้านหลังข้อเท้าก็คือส้นเท้าส่วนที่เหนือขึ้นไปด้านหลังนะครับตรงนั้นเป็นเอ็นร้อยหวาย
ด้านหลังข้อเท้า ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเอ็นร้อยเป็นจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายพอดีเลยเอ็นที่เอาไว้ทำหน้าที่ในการเหยียดข้อเท้านะครับ
ครับ
หลายๆ ครั้งที่คนไข้เป็นเรื้อรังแล้วรักษากันไม่หายสักทีเราก็จะมีกระดูกงอกเกิดขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่ากระดูกงอกที่เห็นจากเอ็กซเรย์เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องผ่าตัดทุกรายขึ้นอยู่กับอาการเป็นหลักครับ
อืมแต่คือตอนนี้คุณแม่เขาแบบเวลาเดินนานๆแล้วจะเจ็บมากเลยอะครับ
นะครับ ครับผม
จะแล้วคุณหมอให้ไปแช่พาราฟิน
ครับ
นี่คือเป็นแก้ปวดเฉยๆใช่ไหมครับ
ก็เหมือนประคบน้ำอุ่นแช่พาราฟินใช้ของร้อนในการ
อืม
ทำอัลตราซาวด์ทำร้อนๆไปถูตรงนั้นก็คือทุกอย่างก็คือการกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวดแล้วก็ลดการอักเสบครับ
อืม
นะครับ
แล้วอาการนี้จะทำให้หายขาดได้ไหมครับ
กระดูกงอกที่เกิดขึ้นมาไม่สามารถหายขาดได้ ยกเว้นผ่าตัดเอาออก นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ผ่าตัดทุกรายเราดูอาการปวดเป็นหลัก
อืม ค่ะ
นะครับปวดน้อยๆนานๆครั้งปวดสักทีหนึ่งพวกนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ผ่าตัด
ครับ
นะครับเพราะการผ่าตัดเนี่ย มันต้องเปิดเส้นเอ็นร้อยหวาย
อืม
นะครับเพื่อไปเอากระดูกส่วนที่กดออก
อืม
นะครับบางครั้งผ่าตัดเอ็นร้อยหวายในคนสูงอายุเอ็นก็จะสภาพการทำงานก็ไม่ได้ดีเต็ม
อืม
100% ก็จะ มีปัญหาเกิดขึ้นตามมาได้
ครับ
อืม
นะครับแต่ในบางกรณีที่กระดูกใหญ่มากเลยคำดูก็นูนมากเลยนะครับ
ครับ
ทำการรักษาที่คุณหมอแนะนำทุกๆอย่างแล้วไม่ดีขึ้นพักการเดินเปลี่ยนรองเท้าประคบแช่น้ำอุ่นทานยาต่อเนื่อง นะครับจนกลัวภาวะแทรกซ้อนของการกินยาถ้าทุกอย่างที่กล่าวมาไม่ดีขึ้นคุณหมอก็อาจจะแนะนำ ให้ผ่าตัดได้นะครับเพราะเทียบกันแล้ว การได้ประโยชน์น่าจะคุ้มค่ากว่าการต้องรับประทานยานานๆนะครับแล้วก็อาการปวดน่าจะดีขึ้นชัดเจนอย่างเงี้ยโอเคก็ผ่าตัดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่อาการแล้วก็ระดับความปวดเป็นหลักนะครับ
อืม อืม
แล้วอันนี้มีอาการแบบแก้เบื้องต้นแบบให้บรรเทาปวดน้อยลงไหมครับถ้าเกิดนอกจากการผ่าตัด
ก็ประคบน้ำอุ่นนะครับแช่น้ำอุ่นเช้ากลางวันเย็นสิ่งนี้ทำที่บ้านได้นะครับทำกายภาพช่วยเหลือนะครับก็แช่พาราฟินอย่างที่ทำอยู่นั้นดีแล้วนะครับ ในบางครั้งการเดินที่มันเยอะก็จะกระตุ้นให้ปวดเยอะขึ้นแล้วก็ ทำให้การเดินลดน้อยลงสักหน่อยนึง
อืม
ครับ
นะครับเลือกใส่รองเท้าที่มันไม่ไปกดรัดตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายด้านหลังนะครับ
อืม
พวกนี้จะใส่รองเท้าหุ้มส้นค่อนข้างยาก
ค่ะ
นะครับก็ต้องใส่รองเท้าที่ไม่มีส้น
อืม
อืม
นะครับไม่ให้เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็รับประทานยานะครับยาก็ต้องหลีกเลี่ยงยากลุ่มที่ลดการอักเสบค่อนข้างยาก
ครับ
นะครับมาเจอโรคทางกระดูกทีไรคุณหมอก็ อาจจะต้องสั่งยาแก้อักเสบเพื่อลดการอักเสบเพราะพวกนี้มันอักเสบครับมันอักเสบร่วมด้วยก็ทาน
ครับ ครับ
แต่ทานในข้อที่จำกัดแล้วก็ไม่ควรถ้าสูงอายุแล้วไม่ควรทานยารับประทานเองนะครับควรอยู่ในความดูแลของแพทย์ด้วย
แล้วคุณแม่เขา
นะครับ
ไปแผนกกายภาพอะครับแล้วคุณหมอเขาแนะนำให้ฝังเข็มนี่จะช่วยได้ไหมครับ
ครับ ฝังเข็มช่วยได้ครับฝังเข็มก็เป็นหนึ่งในวิธีที่รักษาโรคทางนี้ครับได้ครับได้
การบรรเทาปวดเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ทุกอย่างก็คือบรรเทาปวดระยะสั้นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ากระดูกงอกมันมีสักเล็กน้อยพวกนี้ก็จะกระตุ้นให้เป็นใหม่ได้แต่บางคนก็หายนะครับถ้าดูแลถูกวิธีมันขึ้นอยู่กับว่าเราปวดมากหรือปวดน้อย
อืม ค่ะ
นะครับปวดมากช่วงนั้นเราก็รักษาค่อนข้างเยอะ พอมาเหลืออาการปวดน้อยๆเราก็ดูแลเท่าที่อาการปวดมันลดลงน้อยไปถ้าเราอยู่กับตรงนั้นได้เข้าใจความปวด นะครับก็ไม่มีความจำเป็นต้องผ่าตัด นะครับ
เพราะแม่เขากลัวการผ่าตัดมาก
อื
ดีแล้วครับดีแล้วครับเอาไว้เป็นจุดสุดท้ายเลยเพราะว่าคนที่ผ่าตัดโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นโรคทางกระดูกที่ไม่ใช่อุบัติเหตุที่จำเป็นต้องผ่านะครับเราก็จะผ่าเมื่อเราทนความปวดไม่ไหว
ม ค่ะ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นความปวดของแต่ละคนความปวดของแต่ละโรคแตกต่างกัน
อืม
นะครับ คนไข้ต้องมีความต้องการที่จะผ่าตัดอันนั้นแหละเหมาะสม
ครับแปลว่าทนไม่ไหวแล้ว
นะครับ ทนไม่ไหวแล้วนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนพดลนะคะก็โทรมาแทนคุณแม่คุณแม่ฟังผ่านทางหน้าจอทีวีนะคะให้คุณลูก
คุณแม่อยู่ข้างหลัง
สอบถามได้ยินเสียงคุณแม่พูดมาด้วยเหมือนกันนะให้ข้อมูล
คุณ วันนี้มีแต่คนโทรมาแทนนะครับมีท้ายพี่สาวอาจจะอยู่ข้างหลังด้วย
ใช่พี่สาวโอ้เป็นครอบครัวอบอุ่นจริงๆดีมากเลยนะคะ
ครับครับ ใช่ฮะ เป็นวันของเท้าจริงๆอะนะฮะ
ครับวันนี้เท้าทางนั้นเลย
วันนี้เป็นวันของดาว
<laughs> ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเชิญอาจารย์ศิวดลมาพร้อมอาจารย์เฉลิมพงศ์อีกนะคะ เน้นเรื่องเท้านะคะแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกสายเลยนะคะที่โทรเข้ามาปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะทุกโรคทุกเรื่องเลยค่ะและที่สำคัญต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอเราทั้งสองท่านค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพงษ์ฉัตรดอกไม้ไพรจากภาควิชาศัลยศาสตร์และอาจารย์นายแพทย์ศิวดลวงศ์ศักดิ์จากภาควิชาออร์โธปิดิกส์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
และคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะปรึกษาเรื่องของการรักษาตัวในโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะโทรมาคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราก่อนนะคะ02354ขออภัยค่ะ02354นี่เบอร์โทรช่วงถอดเสื้อกาวน์ของเรานะคะ02201 1000นะคะกด2ตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มนะคะฝากคำถามผ่านช่องทางแฟนเพจค่ะ facebook.com/ramachannel นะคะเว็บไซต์ค่ะ www.ramachannel.tv และแอปพลิเคชัน Rama Channel 2 ช่องทางนี้นะคะคุณผู้ชมไปติดตามความรู้ข้อมูลคลังสุขภาพกันได้เลยนะคะผ่านช่องทางของเราจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเราทั้ง3คนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ